ยื่นตัวนึงแล้วก็ยื่นตัวนึงเห็นพ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นครูอะไรเป็นน้องโอ้ดูน้องเห็นป่าลบกวนมันนดนึงเห็นป่กระตังทไ้ไว้งูหน่อยงูหน่อยเขาอากิน <laughs> งูนนหนเาหากินเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหเห็นแล้วโอ้ยไปละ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 ลูกพะพาะโอ้ยโอ้ยโอโอ้ยโอเมื่อปลาคอปลากั้งปลากั้งนี่โอ้โหเห็นบ้นี่ สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนนีนดีตตอนทับเข้าซูซอง,อ,งอาคาน้อยกลับมาอีกแล้วทุกคนหลังจากหั้งหายไปกับกันกับป่านี่ยเนาะคือปีกก่ในีเรียดว่าเขามาเกือบตลอดเลยจะมาปีนี้อย่างที่พูดแล้เนาะากู๊ปตั้งท้องแล้วกัมาบา่ได้อเนาะบมได้มาวันสวนก็เลยม,มีผู้เดินมาน้ำจะมือน,นี้มาแล้วหลังจากติดคอดลูกแล้วก็เห็นสคู่กับอมาม่ากนญยูเฮือนเนาะวันนี้ได้ประมาณเกือบชีฮอดเดือนแล้วเนาะ แล้วมาจับปลากันเพราะว่าเขามานอนบ้านสวนกินทอดบรรยากาศเกา่กาๆเนาะเอาสิจับปลาแล้วก็สิ้อทอดก,กินซึ่งมกินน้องเอ้ยมามามาอยู่บ้านสวนปีนี้ผมได้มาเลยเนาะวันนี้เที่ยงปีโอ้ยไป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 ปกติเที่ยงปีเนี่ยหอมมาตลอดปีนี้ผมเด้มาจับปูจับปลาจับโจทย์ปีน่ะมามา

พี่ไดน้ำน้องน้ำปลามานีปูซิบด้กินพวปูมันส่อไปหมดเนาะน้ำออกไปหมดที่นี่น้ำญ่ายกักนแล้วกินปลาพ,พัน์น่ะมกปลาพันคอรอดปลาพันธ์พี่น้องเอ้ยหายุหาอีกิตชีวิตบ,บ้านเฮา พูดมาพูดมา,มาอมเอ้ยไปแล้ว <laughs> จำยากมุ้มีไมปใส่ใส่อันนี่อดีรบ้าโอ้นี่ยๆเครบอกเห็นปะ ไปเลๆๆเห็นไหมบักังไงเห็นแล้วอไปละไปละไปละไละลูกพ่อลูกพ่อโอ้โอ้อออย้ยอ้่อป,ปลาคอปลากั้งปลากังนี่โอ้เห็นานี่โอ้ของแท้ของแท้เคนี่นตัวแรกตัวแรกตักแห้งไหม ให้ให้เป็นอาหารของปักสวนปลาก้างจะมีหลายสีบางโตนจะเป็นสีดำนล้วก็คีมันจะเป็นสีแดงๆเนะี่สองชนิดอันนี้พวกเป็นปลาคอเด้อนี่จะเป็นปลาก้งางเ้นำคุนเ่ะอ,นนมอนนมไม่ใช่ไม่ใช่แม่ขนาดไร่ไปให้เดี๋ยว ซู้สึกว่าน้ำคนฝคฝนคน่าจะตกอยู่ที่น่ะอยู่ที่ต่กเตว่าโอ้โหนิดนี่ไปไปไปพันปพันันไปปเราไปลาไปลาไปน้ำคุณเเห็นาน้ำค้น ปลาซิหน oh, like ่อยโอ้ตัวน้อยพดวบาบอแั้นี่บ้าน้อยพตัวนี้เอาปลาแห้นใหญ่กันต่้งอัน่ เราชี้แล้วก็หลาย

มันเป็นถิ่นทียูของมันปลาก้างครับปลาพัน,ป,พนป,ปลาพันหรือว่าปลาเขาเอื่นปลาไงบ้างปลาลายเสือก็เป็นสีลายเสือเลยขายยากเลยมันจะอยู่ปลาพันนี้มันจะอยู่บอนทีอุดมสมบูรณ์น้ำสะอาดสะอาดเนะาะควมมามน่ามีสารเคมีมันจะเข้าไปนิดนึงก่อหายเมกันไปอยู่ อ ah. ้าะพ่นคขแล้วเดือดร้อฮะอ่เอ๊ะปูหน่อยอ้าวจะเหตรงที่แม่เ้ 嗯,嗯,嗯，哇、嗯！你看那边的话，沙子，叠的都不，高了，都够高了，就是有点高了。 นกบินลาดมนกที่ไปบ้านห้องโอ้สวยงามสุดๆหลอกเห็นบ่ลบกวนมันนึ่งนึ่งเห็นบ่ต้องไายไว้มันเสียงของมันเดีย้ห้องนี่ขุดยอดแล้วขดม้น อ๋อกระดิ ch ắc ch ắc ่งน้ำบ่โอ้สวยน้ำเฮ้เบิ้ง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 ห่างมันนี่งามบ่งามแห้งอ่ะโอ้สุดยอดเลยความงามแล้วก็เสียงม้วนม้วนอยู่นี่มันจะห้องตามจะอยู่ใต้น้ำห้วยเนาะมันจะนอนต่ำใกล้ๆเข้มห้วยแบบนี้แหละเขียวเขบ่ลบกวนอาชีพไฟแล้ว ไม่ต pues ้องใุ่ไปไปะลม่เห็นล้วไปละไปลเห็นบ่มไมปล่อยไอ้โอตาลายแล้วปิดติดิิดแคกนะปิดแคกติดแคกจับไข่ทุกคนได้เบิ้งกันซื้อๆนะ ถ้าเป็นนกอื่นเราซิปปิ้งแล้วแหละแต่ว่านกอันนี้มันมวนเห็นบ่ทุกคนอันนี้เห็นบ่นี่คืองูเด้องูงูหน่อยงูหน่อยออกหากินงูหน่อยออกหากิน,หนเห็นไหเอ๊สีของมันอะไคล้ายๆคือ,คอ,คอง่วน ไม่อย่างไรเนี่ยนะงูแค่คืองูทับสมิงจังหววกแมงนงูทับสมิงเพราะว่าหัวมันจะขาวๆไปเนี่ยมันต้องไว็นว่าหัวมันจะขาวๆแบบนใี้นะบโบนัยใจคือกันว่ามันงูอยังดูวน้อยๆหนึ่งโอเคไม่รบกวนละ ไมต,ม,ม,มตัวนีมีพืชกาฝากหลายๆสนิทขึ้นตามต้นไม้ยืนนนดูสิว่าผลปกนำคุณมีตองเลยบ่ได้ มาพิดมือแหละฝนตกฝนตกเวลาฝนตกน,น,น้ำพุนสิเ่เห็นป่านะเห้ปูเห็นปะ้ะกองเห็นดึปะปูหินปูหิน Nè. Đã kêu. Đi vô đó. Sao tụi mà? Hả? Ta các kiểu. เขาติใส่เข่เกี่ยโมยอ่ะิช่ไมต้องยนอะไรทุกคนเหาเห็นตัวบางกระหอกบินที่เสร็แล้วสร็แล้วคุณคุณคุณเห็นบ่โอ้ยกล้องแักซันนึง

เป็นครูเลยพี่น้องโอ้ ก็ห่าง nhau สุดเลยมันนิ้วไก่ผพดพูนอืเอดีทุกคนตอนนี้เรากลับมาบ้านสวนแล้วเราชิทอดอันนี้กินแล้วก็นี่เห็นปะอันนี้อะซี่แกงแกงใส่ส้มแล้วก็นี่ซีทอดกินเอ้ย เข่าปลาในรอบหนึ่งปีไม่ได้เข่าปลาเดนแล้วโอเคนี่อาหารของเ้าได้มาแล้วพี่น้องนี่คือทอดปลาทอดปลาเลยกะน,นี่แกนปูใส่ส้มส้มตัวนี้ด้วทุกคนบูหัวภาษาเขาภาษาลาวเอินอยังไง มันจะอยู่ต่ำห้วยแล้อวก็จะออกรส,รสชาติส้มๆแก่งให้ปูสุดยอดเลยนี่นกินข้าวฮับดึกเพราะว่าไปเลาะปลามาหากะหากลับมากินข้าวรอบดึกนี่น้องเลยโอเคๆทุกคนประมาณนี้ถให้บรรยากาศถ้าบรรยากาศให้ทุกคนเนี่ยเบิ่งกันโอเคตอนนี้สิกินข้าวกันกอนทุกคนขอบใจขอบใจที่ติดตามกันเนาะ